ฉะนั้นอาตมาก็จะสั้นๆ ขอเรื่องบูลลี่ก่อนแล้วกันนะฮะในแง่บูลลี่เนี่ย ถ้าเกิดให้พูดแบบจากใจเลยก็คือ อย่าให้สิ่งที่คนอื่นแสดงออกด้วยคำพูดหรือการกระทำกำหนดสิ่งที่เราเป็น ส่วนใหญ่เราเลือกได้ที่เราจะ ตอบโต้ โดยมากอะมันเป็น react แต่อยากชวนเป็น response คิดใคร่ครวญแล้วแล้วก็ค่อยตอบไปอย่างนั้น บางทีไม่ต้องตอบอะไรก็ได้วินสตันเชอร์ชิลบอกว่าเราไม่สามารถ ถึงปลายทางได้แน่ๆ ถ้าระหว่างเดินทางเราหยุดเอาหินขว้างสุนัขทุกตัวที่มันเห่าเรา ฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะไปโต้ตอบ ถ้าส่วนตัวนะในส่วนของอาตมาในส่วนของพระอาจารย์เนี่ยจะถือเป็นโอกาสฝึกตัว ว่าเราฝึกดีพอหรือยังแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่เล่าเป็นตัวอย่างว่าโดนน้องโดนหลายครั้งนะตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ย underground ที่น้องวัยรุ่นเขาเข้ามาเหมือนทำท่าขู่เนี่ยมันก็ได้เห็นว่าเราเข้าใจเขาแค่ไหนแล้วเราจะไปสื่อสารเพื่อให้เกิดประโยชน์ยังไง โดยความรู้สึกไม่ได้โกรธอะไรเลยมีแต่เข้าใจว่าเขาทุกเวลาเจอ เขาเรียกอะไรฮอน Uber ส่วนใหญ่พี่น้อง Uber ที่ขับที่อังกฤษจะเป็นมุสลิมเขาก็จะมีคนนึงนะแบบไปถึงปลายทางแล้วไม่ยอมลงควักรูป ที่ พี่น้องเมียนมาโดน เป็นศพอะแต่ว่าจริงๆภาพนั้นเป็น fake news เนาะมันเป็นพายุนากิสแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นที่พระฆ่าแต่เขาแบบเขาสะเทือนใจมาก คราวนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาเกิดอะไรก็สื่อสารอะไรได้ก็ว่าไป อันนี้คืออย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องบูลลี่อย่างเดียว แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราจะถือโอกาสทำความเข้าใจระหว่างกัน ในแง่ของ นอกจากนั้นบางทีเดินไปเนี่ยอาจารย์คุณพ่อเดินไปปุ๊บเขามี ชุมนุมประท้วงเกี่ยวกับเรื่อง refugee ที่ตอนนั้นมันมีแบบเรือที่จะเข้าตุรกีหรืออะไรเงี้ยก็พอเขาเห็นเป็นพระเขาก็แบบเอาใบปลิวเนี่ยมาแปะไว้ที่อก คือเดินผ่านแล้วก็แปะเลยอะ แล้วก็เดินหนีไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาทุกข์เพราะอะไรไม่ใช่จะไปโกรธเขาว่าอะไรว่าไม่รู้กาลเทศะไม่ใช่มันเราต้องมองด้วยความรู้ความเข้าใจเป็นหลักบูลลี่เพราะต้องการถ้าในเชิงจิตวิทยาคนที่ทำบูลลี่เนี่ยเขามีความบกพร่องในตัวของเขาเองอยู่แล้วเขาถึงอยากจะแสดงอะไรบางอย่างออกมาในฝั่งศาสนานิดเดียวถ้าในฝั่งพุทธเองเนี่ยพระเจ้าท่านจะบอกว่ามีครั้งหนึ่งที่คนเดินระหว่างเมืองแล้วมีคนกลุ่มที่ชอบพระชอบพุทธศาสนากับกลุ่มที่ไม่ชอบคนไม่ชอบก็นินทาคนชอบก็สรรเสริญพระก็มายืนคุยกันว่าโอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้พระเจ้าก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราโกรธอ่ะ คนที่เขาตำหนิเราเราจะรู้ไหมว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไร ฉะนั้นเบื้องต้นเลยอย่าให้ความโกรธมากระทบใจเวลาที่เราโดนบูลลี่บางทีที่โดนบูลลี่เพราะคนคนนั้นน่ะเขาอาจจะกำลังขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากเราก็ได้ เขาอาจจะต้องการความเห็นใจ พระเจ้าก็บอกว่าถ้าเขาตำหนิติเตียนบูลลี่ ก็ดูว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วข้อเท็จจริงคืออะไรก็ชี้แจงไปในส่วนของคำชมก็ อะไรจริงก็ว่าไปไม่ต้องไปเหลิงไม่งั้นก็จะโอกาสจะปรับปรุงก็จะไม่มีสุดท้ายคำถามแรกที่ท่านอาจารย์กริยาถามเรื่องพหุใช่ไหมว่าทำยังไงจะ work ก็คงสรุปด้วยคำที่บอกไว้ว่า 1. เปิดพื้นที่ใจก่อน 2. เปิดพื้นที่ 1. เปิดพื้นที่ใจเพื่อนำไปสู่การเปิดพื้นที่จริง ไม่ว่าจะโดยวิธีการไหนๆก็แล้วแต่เนาะเพราะยกตัวอย่างนาวานไม่รู้อยู่ในที่นี้หรือเปล่าเนาะนาวานก็เขียนเฟซเล่าเรื่องที่ไปเข้าค่ายอบรมแล้วมัน ก็สื่อสารสารดีๆออกมาให้คนอื่นเขาได้รู้มันก็ได้เปิดพื้นที่ใจตามมาซึ่งการเปิดพื้นที่นาวานของการเปิดพื้นที่ของนาวานเนี่ยมันเป็นการเปิดที่พื้นที่เสมือนจริงข้อที่3ที่กำลังจะพูด1คือเปิดพื้นที่ใจเพื่อนำไปสู่เปิดพื้นที่จริง2เปิดพื้นที่จริงเพื่อนำไปสู่การเปิดพื้นที่ใจและ3เปิดพื้นที่เสมือนจริงเพื่อนำไปสู่การเปิดพื้นที่จริงและเปิดพื้นที่ใจแต่ต้องทำแบบมียุทธศาสตร์สื่อสารเป็นคนที่เขา เรียกอะไรคนที่เขาเห็นด้วยก็สื่อสารยังไงคนที่ไม่เห็นด้วยจะสื่อสารยังไงคนที่เห็นกลางๆจะสื่อสารให้เขาเห็นด้วยทำยังไงมันมีวิธีการแตกต่างกันสุดท้ายอย่าไปคาดหวังว่ามันจะไม่มีความขัดแย้ง ย้อนกลับไปที่เรื่องเล่าที่ตอบท่านอาจารย์ที่ถามเรื่องว่าทำไมทำอะไรแล้วมันก็ยังมีปัญหาหาสาเหตุให้ได้ไหมจะมีไหมขอเล่าตอนจบของเรื่องนั้นพอหลังจากชายหนุ่มคนนั้นแกฟังลุงพูดว่า รอดทำทำไม มีประโยชน์อะไรลองไปถามปลาดาวตัวนี้แล้วแกก็โยนปลาดาวตัวนั้นลงทะเลไป วันรุ่งขึ้น คนเดินผ่านมาผ่านไปก็จะเห็นเงาของชายหนุ่มกับคนแก่ชราก้มๆเงยๆโยนปลาดาวลงทะเลด้วยกัน คำถามคือวันนี้ทุกท่านที่มานั่งฟังมานั่งคุยมานั่งแลกเปลี่ยนเสวนาแล้วเนี่ย พร้อมที่จะคบกันต่อไปพร้อมที่จะช่วยกันโยนปลาดาวให้มันไปรอดได้ในทะเลหรือยัง เราพูดเราคิดเราทำอะไรได้มันส่งผลกระทบต่อคนใดคนหนึ่งเสมอ สุดท้ายฝากว่าพี่มารูปที่นั่งอยู่ด้านโน้นเนี่ยจริงๆอาทิตย์ที่แล้วพี่มารูปต้องเสวนา Talk for Peace ในหัวข้อ Digital for Peace and SDG บังเอิญมี อุบัติเหตุกระทันหันก็เลยไม่ได้พูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เลยคุยกันว่าเดี๋ยววันไหนในระหว่างอาทิตย์นี้พรุ่งนี้พระอาจารย์จะอยู่ที่นี่งั้นก็เดี๋ยวอาจจะคุยกันว่าจะมี Facebook Live ที่เป็นภาษาอังกฤษนะอันนี้พูดว่าเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าต้องการให้คนมาประเด็นสำคัญคือเราพัฒนาภาษาอังกฤษและพัฒนาจิตใจไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวโปรดติดตามว่าพี่มารู้ Digital for Peace จะทำอะไรตรงไหนอย่างไรสุดท้ายเลยทั้งหมดในส่วนที่พูดกันมาเนี่ย โครงการอะไรดีๆที่ทำต้องถามว่าทุกท่านพร้อมที่จะร่วมหรือยังถ้าพร้อมที่จะร่วมวันนี้ทำง่ายๆมากเลยก็ช่วยกันถ่ายคนละรูปสองรูปแน่คือในส่วนของ backdrop อาจารย์ทำมาสื่อสารภาพความเป็นพหุวัฒนธรรมได้น่าชื่นชมมากๆฉันแค่ทุกคนถ่ายรูปแล้วอัพในโซเชียลมีเดียของตัวเองอันนี้มันก็มีกำลังเยอะแล้วกับสังคมฉันก็ท้ายที่สุดแล้ว Peace in one heart start in one hand สันติสุขในใจใครเริ่มต้นได้ที่ใจเราแต่อย่าหยุดเพียงแค่เราสร้างระบบมาช่วยกันมือบนมือล่างช่วยกันประสานเพื่อให้เกิดความดีงามขึ้นในสังคมนี้เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำส่งผลต่อตัวเราเองและคนอื่นเสมอขออนุโมทนา May peace be upon you all ขอสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน